ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ 8:20 น.แล้วนะคะ ใกล้จะถึงเวลาทำงานแล้ว แต่งตัวเสร็จ ผมเสร็จ หน้าเสร็จนะคะ ต่อจากนั้นก็จะมาบำรุงเรื่องผิวกายกันบ้างนะคะ ตอนนี้ก็อากาศที่เชียงรายร้อนมาก ร้อนมากๆเลยนะคะ ก็ อย่าลืมทาโลชั่นนะคะที่สามารถป้องกันแสงแดดได้ค่ะ ยิ่งคนที่ขับรถมอเตอร์ไซค์นะ ที่ต้องเผชิญแสงแดดเนี่ยก็หาอะไรปกป้องผิวด้วยนะคะ วันนี้ค่ะก็จะมาแนะนำตัวนี้เลย White World Cream SPF 50 จาก Maclear ตัวนี้นะคะ แพ็กเกจคือน่ารักมากๆ นี่ ตัวนี้จะเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ค่ะ ใช้ตัวนี้สามารถใช้ได้ทุกสีผิวเลยนะคะ ผิวขาวถึงผิวคล้ำสามารถใช้ได้นะคะ เดี๋ยวจะมาลองทาแล้วก็พิสูจน์ให้ดูกันว่าในครีมเป็นยังไงบ้าง หอมมากค่ะ ขอบอกว่าเป็นกลิ่นหอมจากธรรมชาติจริงๆนะคะ โลชั่นตัวนี้จะเป็นเนื้อมูสนะ แล้วก็ ข้อดีที่ต่างจากยี่ห้ออื่นก็คือ 3 ขั้นตอนในหนึ่งเดียวนะคะ คือฟื้นฟูนะคะ บำรุงแล้วก็ปกป้องผิวด้วยนะ เดี๋ยวจะมาลองทาให้ดู นี่ หอมมากๆ อยากให้ได้กลิ่นมากๆ คือมันหอมจริงๆนะคะ โลชั่นเนื้อนุ่มแล้วก็แบบไม่เหนียวเหนอะหนะด้วย เห็นไหมอ่ะ โลชั่นแบบเป็นเนื้อที่นุ่มมากนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะมีส่วนผสมของ Salmon Placenta Extract ด้วยนะคะ เป็นสารอาหารนะคะ มากกว่า 50 ชนิดด้วย นี่ ตัวนี้จะช่วยลดความหยาบกร้านของผิวนะคะ รอยจุดดำของผิวนะคะ สีผิวที่ไม่สม่ำเสมอให้เรียบเนียนขึ้น นี่ สามารถทาได้เช้าเย็นได้นะ แล้วก็ตัวนี้พิเศษสุดๆเลยก็คือว่า สามารถป้องกันรังสี UVA UVB ได้ถึง 10 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นด้วยนะคะ ตอนนี้ค่ะราคาปกติ 790 บาทใช่ไหม เราไม่ขายเราขายเพียงแค่ 590 บาท นี่ คือจะบอกว่าผลิตภัณฑ์จากแมคเคลียเนี่ยเขาเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ซึ่ง ไม่มีสารที่ทำให้ผิวเราแพ้หรือระคายเคืองเลยแม้แต่ผิวที่บอบบางผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะคะ จึงอยากจะมาแนะนำเนาะว่า มันดีมากดีจริงๆนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนาะ อันนี้คือทาแล้วนะคะ คือไม่เหนียวเลยนะ แขนใหญ่มาก <laughs> คือไม่เหนียวเลยจริงๆนะคะ นี่ เห็นไหมแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ลองนะคะ ลองถึงจะรู้ว่าประสิทธิภาพมันดียังไงนะคะ ก็ ฝากไว้สำหรับช่วงหน้าร้อนคือใช้ได้ทุกสภาพอากาศแหละ แต่ว่าหน้าร้อนนี่สำคัญมากที่ต้องบำรุงผิวกายนะคะ ตัวนี้ก็ป้องกันรังสี UVA UVB ได้ถึง 10 ชั่วโมง แล้วก็ยังมี SPF ถึง 50 เท่านะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ ลองใช้กันเยอะๆนะคะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ดีจริง คุณภาพดีมากๆจริงๆนะคะ 3 ขั้นตอนในหนึ่งเดียวด้วยนะคะ คือบำรุงฟื้นฟู แล้วก็ปกป้องผิวด้วยนะคะ ก็ ยังไงฝากไว้ช่วงนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะคะ ปกติราคา 790 บาทนะคะ โปรโมชั่นของเรา 590 บาทเองนะคะเห็นไหมว่าโปรโมชั่นลดเยอะมากๆเลยนะคะ ปริมาณ 160 มิลลิกรัมนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ White World Cream จากแมคเคลียตัวนี้นะคะ ไปแล้วนะคะ